แล้วยังไงนะ ระหว่างเราเอาไปเองกับซื้อที่วัดอะไรจะได้มากกว่ากันอ๋อ คือเวลาเราไปผาติกรรมเขาเรียกว่าผาติกรรม ไอ้ตัวผาติกรรมเนี่ยเช่นเราไปเอาผ้าของวัด แล้วก็เอาเงินจ่าย100เอาผ้าไตรมาหรือกระป๋องสังฆทานจ่าย100เอากระป๋องสังฆทานมาหรือจ่าย1,000เอาพุทธรูปมาแล้วก็ไปถวายวัดเหมือนเดิมเขาเรียกว่าผาติกรรมการผาติกรรมเนี่ยก็คือการทำแบบนี้วนไปเวียนมาวนของเวียนของ คำถามคือได้ไหมถ้าตามความเป็นจริงคือไม่ได้ คนที่ทำคือใครอ่ะพระทำใช่ไหมพระเป็นคนจัดแจงจัดการพระทำเรื่องนี้ไม่ได้ผิดวินัยเพราะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของเงินของทองแต่ปัจจุบันก็ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ผิดวินัยสงฆ์ทำไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้าทำไปแล้วเราไปซื้อตรงนั้นมาเราได้บุญไหมย่อมได้บุญเพราะเราได้สละเงินไปแล้ว แต่คำถามคือของที่เราเอามาเป็นของอันปราณีตไหม เรารู้ปะล่ะ เราไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้ว่าไอ้ของอันนั้นปราณีตป่ะเราแค่เขามีวางไว้อ่ะเราก็จ่ายตังค์แล้วก็เอามาเราไม่ได้เป็นคนเลือกเนื้อผ้าด้วยตัวเราเองเพราะเขามีอันไหนก็ซื้ออันนั้นแต่ในขณะเดียวกันเราไปซื้อตามร้านเราไปเลือกเนื้อผ้าแบบนี้สีแบบนี้มีความพิถีพิถันเย็บย้อมอะไรยังไงตัดเย็บยังไงเรารับรู้หมดเราก็เลยซื้อผ้านี้มา ความละเอียดของใจอันปราณีตอ่ะเราว่าระหว่างซื้อไปเองกับไปเอาที่วัดหยิบเอาอะไรปราณีตกว่ากัน ข้างนอกต้องปราณีตกว่าถูกต้องปะ และอะไรแพงกว่า ข้างนอกแพงกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแพงหรือไม่แพงมันเกี่ยวกับความปราณีตที่เราเนี่ยต้องการจะสละในสิ่งนั้นเพื่อนำไปให้กับวัดวาอารามนั้น แต่ในของเวียนเนี่ยเอาจริงๆอาจารย์ไม่ค่อยสนับสนุนให้ใช้ แต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ย่อมได้บุญอยู่แล้วเพราะเรามีการสละมีการให้แต่แค่ไม่ปราณีตเท่ากับที่เราจัดหาไปด้วยตัวเราเอง แล้วมันจะใช้ได้จริงๆด้วย เพราะไอ้ของเวียนมันไม่ได้ใช้ไงเขาต้องการได้เงินประเด็นอ่ะเจตจำนงคือวัดเขาต้องการเอาเงินไปทำอย่างอื่นเพราะของมันเยอะแต่ถ้าเราเอาของที่มันสมควรแก่การใช้อ่ะ อีกระป๋องสังฆทานเหลืองเนี่ย ที่เราหิ้วกันไปมันเอาไปใช้ในวัดไม่ได้ไงเขาก็เลยไม่ใช้กันไงดังนั้นเราจะซื้อกันเข้าไปทำไมอ่ะเราก็ซื้อของเราเองเข้าไปดีกว่า และไอ้กระป๋องเหลืองเนี่ยอย่าไปเข้าใจผิดไอ้นั่นเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าสังฆทานนะ มันเรียกว่ากระป๋อง มันไม่เรียกว่าสังฆทานสังฆทานเนี่ยสังฆะแปลว่าหมู่คณะทานแปลว่าการให้ สังฆทานจึงแปลว่าการให้ทานแก่หมู่คณะสงฆ์ในอาวาสนั้นๆอะไรก็ได้ที่เราหิ้วเข้าไปแล้วมีเจตจำนงให้พระทั้งวัดนั้นได้ใช้ร่วมกันนั่นเรียกว่าสังฆทาน อาจารย์ซื้อน้ำไป1แพ็ค1แพ็คมี12ขวดเราซื้อแพ็คนี้ไปถวายแล้วบอกกับพระว่าน้ำจำนวนนี้ขอถวายให้กับหมู่คณะสงฆ์ในวัดนี้ทั้งหมดเลยนะเจ้าคะให้ดื่มร่วมกันเรียกว่าสังฆทาน อะไรก็ได้เรียกว่าสังฆทานทั้งหมดเลยไม่ใช่กระป๋องเหลืองเรียกว่าสังฆทานไปเข้าใจผิดถ้าเอากระป๋องเหลืองหิ้วไปถวายพระรูปเดียวซึ่งพระรูปนี้ชื่อว่าพระเอแล้วเราบอกว่ากระป๋องอันเนี้ยให้แก่พระเอรูปเดียวไม่ต้องแบ่งใครให้เฉพาะรูปนี้อันนี้เรียกว่าปฏิบุคลิกไม่ใช่สังฆทานนะเพราะได้แก่พระรูปเดียว แต่ในขณะเดียวกันหิ้วของมาเหมือนเดิมแล้วเอามาให้พระเอแล้วถวายพระเอว่าขอให้พระเอเนี่ยเป็นตัวแทนรับของทานนี้เพื่อเอาไปกระจายต่อในหมู่คณะสงฆ์แทนญาติโยมด้วยนะอันนี้เรียกว่าให้พระเอเป็นตัวแทนในการรับเพื่อหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในวัดนั้น จึงเรียกว่าสังฆทาน เรามันเข้าใจไปผิดไปหมดในประเทศไทยเนี่ยมันโดนหลอกว่าเรียกกระป๋องสังฆทานอ่ะซื้อกระป๋องสังฆทานนะมันไปกันใหญ่นะมันเรียกกระป๋องมันเอาไปทำอะไรไม่ได้และในกระป๋องอ่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรเราแค่ดู list รายการใช่ป่ะแต่ของในนั้นน่ะไม่มีอะไรที่ใช้ได้จริงเลยสักอย่างเดียว ทุกอย่างคือแบบกระเลวกระลากมากผ้าไตรอ่ะผ้าไตรที่ซื้อแบบถูกๆเรารู้ไหมบางทีมีแค่ครึ่งไตรนะ จีวรห่มไม่ได้มีอยู่ครึ่งเดียวงั้นห่มยังไงอ่ะมันห่มไม่เต็มผืนอ่ะ สุดท้ายแล้วมันโดนหลอกเนี่ยว่าไม่ใช่ของอันปราณีตเห็นไหมดังนั้นให้เราเนี่ยเลือกของอันปราณีตด้วยตัวเราเองดีที่สุดอันนี้จะมีผลมากมีอานิสงส์มากกว่าอย่างอื่นถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อไปด้วยตัวเราเองอย่าไปเอาของวัดให้ทำเองเลยส่วนเราอยากจะทำบุญให้วัดไม่ต้องไปเอาของวัดเอาเงินเนี่ยถวายใส่ตู้ไปเลยเพราะนั่นก็เรียกว่าสังฆทานเหมือนกันเพราะเงินจำนวนนี้เอาไปดูแลทุกอย่างในวัด จ่ายค่าน้ำค่าไฟเพื่อพระหมู่คณะใหญ่เพื่อไปบำรุงวิหารศาลาโรงทานอะไรต่างๆนานานี่เรียกว่าสังฆทานทั้งหมดเลยได้หมด แค่เราตั้งเจตนาขึ้นมาว่าให้แก่หมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ตั้งเจตนาดีๆนะ และให้ทานให้ด้วยมือของตนจะเรียกว่าสัตบุรุษเวลาให้อ่ะพยายามอย่าฝากกันไปฝากหน่อย ไปถวายให้หน่อยอย่างเงี้ยพยายามอย่าฝากให้ด้วยมือของตน หิ้วไปถือไปด้วยมือของตนหรือไม่จำเป็นต้องหยิบ อย่างบางทีมันของหนักมากอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องให้ด้วยมือของตนก็ได้ให้อะไรเอ่ยเปล่งวาจาด้วยตัวเราเองว่า วัตถุตรงนี้ที่วางไว้เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่น้ำหนักเยอะมากจึงขอปรณาถวายแก่ท่านให้ท่านหยิบใช้ได้ตามเหตุปัจจัยไม่จำเป็นต้องยกถวายก็ได้ รู้ไหมว่าการประเคนมีหลากหลายวิธีอยู่กันคนละฝั่งคลองเขวี้ยงให้ก็ได้นะ พระอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนี้มันคั่นด้วยแม่น้ำอ่ะเราจะว่ายน้ำไปให้เหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแค่ปวารณาว่าพระคุณเจ้าของอันนี้ขอถวายแด่พระคุณเจ้านะเจ้าคะแล้วเขวี้ยงเลยเราไม่ได้เขวี้ยงต้องการให้โดนหัวพระนะเราเขวี้ยงเพื่อให้มันไปถึงข้างนู้นเฉยๆแล้วให้พระเนี่ยหยิบฉวยเอาได้เลย ทำไมต้องมีการประเคนรู้ไหมเพราะพระเนี่ยหยิบฉวยของด้วยตัวเองไม่ได้จะปรับอาบัติปาราชิกจะขาดจากความเป็นพระเพราะอะไรไปหยิบฉวยทรัพย์สมบัติของเหล่านั้นที่ไม่ใช่ของตนเราจึงต้องมีการปวารณาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ว่าของจำนวนนี้พระคุณเจ้าสามารถหยิบไปใช้สอยได้เลยปวารณาแก่ท่านบอกแก่ท่านก็ได้เพราะฉะนั้นการประเคนเนี่ย ส่งด้วยมือของตนแล้วพระรับด้วยมือของตนเองเลยก็ได้หรือให้ด้วยเนื่องกายก็ได้เช่นเอาผ้ามารับประเคนนี่เรียกว่า รับด้วยของเนื่องด้วยกายเรารับมีผ้าใบหนึ่งเราเอาน้ำมาวางบนผ้านี่เรียกว่าเนื่องด้วยกายเนื่องด้วยกายคือมีผ้าหนึ่งผืนไม่ได้ให้แบบโดยตรงอย่างนี้ก็ได้ดังนั้นการรับของเราเป็นผู้หญิงเนี่ยส่งของให้พระพระรับได้เลยไม่ต้องมีผ้ารองรับก็ได้นะเพราะนับว่าเป็นการประเคนคนเดี๋ยวนี้ก็ไปตีความผิดๆว่าไม่ได้นะต้องเอาผ้ามารองเพราะเป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวเลยได้หมดแล้วการโดนตัวผู้หญิงก็ไม่ได้ผิดถ้าไม่ได้มีใจกำหนัด ถ้ามีใจกำหนัดประทุษร้ายต่อหญิงนั้นในกามราคะนั่นน่ะพระต้องอาบัติสังฆาทิเสสเลยดังนั้นไม่เกี่ยวเลยรับจากมือของตนแล้วพระก็สามารถส่งของเนี่ยจากมือของตนผู้หญิงก็สามารถรับได้เลยเหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาเนื่องมาอะไรกันวุ่นวายไม่ได้จำเป็นเลยแต่เพราะเราไม่เข้าใจบัญญัติเหล่านี้ก็เลยแบบไม่กล้าเยอะเงอะเยินเยินวุ่นวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยนะสิ่งที่ทำได้หมดเลยทำได้ทั้งหมดถ้ารู้วินัย